นี่ฉันบอกให้เธอคานไง เธอไม่อยากทำงานที่นี่หรอ
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละฉันบอกให้คานก็คือคาน
กล้านะแต่งตัวมอมขนาดเนี้ยยังจะมาสมัครเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชี
อย่างเธอนะเป็นได้แค่แม่บ้านอะ เอานี่รีบทำสิถ้าเธอยอมทำฉันจะยอมให้เธอสมัครงานนะ
เร็ววิ
เออเร็วสิทำ
จะเอาไหมงานอะ ทำนี่ เออ
อย่าทำแบบนี้
วิกกี้
ทำไมทำกับเขาแบบนี้
พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ใช่ครับงั้นพวกเราขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
นี่เธอเป็นอะไรไหม
ไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวสิ นี่เธอมาสมัครงานเหรอ
ก็ใช่นะสิ แต่ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอเธอที่เนี่ย เธอคงจะได้ดิบได้ดีแล้วล่ะสิ เธอคงคิดที่จะสมเพชฉันใช่ไหมล่ะ ที่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
นี่อย่าประชดฉันได้ไหม
นู่นงั้นเหรอ
นุ่นจริงๆด้วยอ่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
พวกเธอ เฮ้ย นี่ รอฉันด้วยดิ
ยายนุ่น รีบๆเดินได้ไหมถ้าพวกฉันไปเรียนไม่ทันเนี่ยแกโดนดีเนี่ย
ดูดิยายเฉิมนั่นเป็นเบให้พวกแก๊งไฮโซว่ะ
ก็คงอยากจะอัปเกรดตัวเองละมั้ง ไม่ดูสภาพตัวเองเลย
แค่คนรับใช้แหละ ใครอยากจะเป็นเพื่อนอ่ะ อายแทนว่ะ
ไปไปไปกันเถอะ
นุ่นเธอจะมาสมัครงานที่นี่ใช่ไหมอะเฟิร์สนายเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลนี่นายก็ช่วยรับนุ่นเข้าทำงานหน่อยสิ
ไม่ต้องหรอกในฐานะที่ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันจะรับนุ่นเข้าทำงานเลย
งั้นก็ดีเลย เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนกันสิ
นุ่น ยกโทษให้พวกเราเถอะนะ เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเถอะ
เฮ้ยหนูหนูหนู หนูรู้จักวิกกี้ไหมวิกกี้เขาทำงานอยู่ที่นี่อ่ะ
วิกกี้เหรอคะ
ใช่ใช่น้าเป็นพ่อวิกกี้อ่ะ เฮ้ยนี่พวกหนูพวกหนู พวกหนูรู้จักวิกกี้ไหม
นี่นะอย่ามาใกล้ฉันนะ สกปรกอ่ะ
เฮ้ยน้าเป็นใครเนี่ยมาถามหาคุณวิกกี้ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย น่าจะเป็นแค่คนเก็บขวดข้างถนนที่อยากได้เงินใช่ปะ
ออกไปเลยไป
ไป
ไป
อี
สกปรก
น่ารังเกียจอ่ะ ไปดิ
นี่ เอะอะเสียงดังอะไรกันตอนเช้าเนี่ย
วิกกี้วิกกี้ลูกพ่อ
พ่อ นี่ยังกล้าเรียกตัวเองว่าพ่ออยู่อีกเหรอ
ออกไปเลยนะ อยู่ไปก็เป็นภาระ
พ่อพ่ออย่าไล่หนูไปไหนเลยนะนะพ่อ
โอ้ยออกไป อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์หาเงินก็ไม่ได้ออกไปเลยไป
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอวิกกี้
แล้วนี่ คุณน้าเป็นใครอ่ะ
น้าเป็นพ่อของวิกกี้อ่ะ ตอนนี้น้าไม่มีที่ไป บ้านก็โดนยึด อาชีพก็ไม่มี เงินติดตัวก็ไม่มีสักบาท
จริงเหรอวิกกี้ แล้วทำไมเธอไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังเลยล่ะ
งั้นคุณน้ามาทำงานที่บริษัทของเราดีไหมครับ บริษัทของเราเนี่ยยังขาดรปภอยู่พอดีเลย
นี่พวกเธอ
นี่วิกกี้ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอไปโกรธเคืองอะไรพ่ออะ แต่ยังไงเธอก็เป็นสายเลือดของเขานะ
ขอบคุณพวกหนูมากเลยนะ
คุณเป็นญาติของผู้ป่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะ คือทางเราตรวจพบว่าผู้ป่วยเนี่ย ป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สองค่ะ
อะไรนะคะ
แต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงก็ยังสามารถรักษาได้ค่ะ ฮัลโหล ฉันทำตามที่คุณบอกแล้วนะคะ อย่าลืมข้อตกลงที่เราคุยกันไว้ล่ะ
นี่วิกกี้ แกคิดดีแล้วเหรอที่จะลาออกแบบเนี้ย
ฉันคิดดีแล้วแหละ พ่อฉันน่ะต้องการคนดูแล
ฉันเป็นกำลังใจให้นะวิกกี้ ยังไงแกก็ต้องผ่านไปให้ได้ พ่อแกจะต้องดีขึ้นแน่นอน
ขอบใจพวกแกมากๆเลยนะ พวกแกนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย
ดูยีนุ่นสิ พวกเราอุตส่าห์ทำดีด้วย ไม่รู้จะเครียดแค้นอะไรนักหนา ทั้งที่พ่อของเพื่อนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลแท้ๆแต่กลับไม่มาหาเธอเลยอะ
ช่างเถอะ ฉันเข้าใจความรู้สึกนุ่น
เธอจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละวิกกี้
นุ่น เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย วิกกี้เขาจะออกไปดูแลพ่อ
ฉันต้องถามพวกแกมากกว่าว่าเป็นบ้าอะไรกัน ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกันไง
นี่ยายนุ่น แกพูดเรื่องอะไรของแก
งั้นก็ดูนี่ นั่นมันพ่อวิกกี้นี่ เขาเข้าโรงพยาบาลอยู่ไม่ใช่เหรอ หรือว่า
น้านี่แสดงเก่งจริงเลยนะครับ
แหม เองก็ชมเกินไป เออ แล้วเรื่องที่เราคุยกันไว้อะ
นี่ค่ะ ฉันไม่ลืมหรอกค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าเนี่ยเราร่วมงานกันใหม่นะคะ
เจ๊คนสวยอยากได้อะไรเนี่ย บอกผมเลยนะครับ
น้องโทน่ารักที่สุดเลย ฉันน่ะอยากได้กระเป๋าใบใหม่พอดี จัดให้สักใบสองใบสิจ๊ะ
สบาย
ในที่สุดเนี่ย ฉันก็เขี่ยยายวิกกี้ได้สักที ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยก็ต้องตกเป็นของฉัน
นี่ถ้านายได้เป็นผู้จัดการแล้วเนี่ยนายอย่าลืมฉันกันละกัน
ฉันไม่ลืมหรอก ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ แกนี่มันแสไม่เข้าเรื่องนะยีนุ่น แล้วจะทำอะไรได้ ยีวิกกี้มันหูเบาหลอกง่ายเองนี่หว่า
ใช่ ช่วยไม่ได้อ่ะยายวิกกี้มันอยากเด่นเกินหน้าเกินตาเองนี่ คนอวดดีมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
พวกแกนี่เป็นเพื่อนที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยอะวิกกี้ แกตาสว่างได้สักทีเถอะนะ ดูสิ่งที่พวกมันทำกับแกดิ
คงทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็แกลาออกไปแล้วนี่ ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยก็ต้องเป็นของฉัน
แกคงไม่ได้เป็นผู้จัดการหรอก เพราะว่าฉันจะไม่ลาออก ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคำว่าเพื่อนที่พวกแกมีให้ฉันมันจะปลอมได้ขนาดเนี้ย
อะและอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันไปรู้มา คือพวกแกสองคนเนี่ยแอบยักยอกเงินบริษัท
แล้วแกมีหลักฐานเหรอ ถึงได้กล้ามาปักปำพวกฉันเนี่ย
อย่าลืมสิ ฉันจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาการบัญชี อะไรที่ผิดปกติไปเนี่ย ฉันรู้หมดนั่นแหละ
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธาน พวกแกสองคนได้ติดคุกหัวโตแน่
ว่าไงนะ
เฟิร์สฉันไม่อยากติดคุกนะเว้ย
เพราะแกคนเดียวเลยไอ้เตยทำให้ฉันซวยไปด้วยเนี่ย
แกจะมากล่าวหาฉันแบบนี้ได้ยังไงอ่ะก็แกเองไม่ใช่เหรอที่อยากเป็นผู้จัดการอ่ะทำอะไรไม่รอบคอบเองนี่โง่
แกว่าฉันเหรอไอ้โง่
ฉันก็ว่าแกนั่นแหละไอ้โง่
นี่ ถ้าจะกัดกันเนี่ยเชิญข้างนอก ออกไปได้แล้ว
วิกกี้ เธอโอเคใช่ไหมอะ
นุ่น ฉันขอโทษเรื่องที่ผ่านมานะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำกับเธอแบบนั้นน่ะ ฉันรู้สึกผิดจริงๆ ยกโทษให้ฉันนะ
ไม่เป็นไรวิกกี้ ฉันให้อภัย ฉันไม่ถือโทษโกรธเธอหรอก ไม่ต้องคิดมากนะ
งั้นเรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ
ได้สิ เพื่อนรัก